ไข่ตุ๋นนะครับน้องไซบีเรียนเอามาโกนขนสั้นนะครับ เพราะน้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับ น่าจะเริ่มเป็นเชื้อราแล้วล่ะอาจจะเกิดจากความอับชื้นนะ เพราะว่า น้องน่าจะชอบเล่นน้ำหรือว่าอยู่กับความอับชื้น ถ้าขนยาวมันจะเก็บกักความอับชื้นไว้นานนะครับทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลุกลามเป็นโรคผิวหนังได้นะ แบบนี้พี่ช่างจะโกนขนสั้นให้แล้วก็ใส่ยาใส่แผลให้แล้วนะครับ น้องจะได้หายไวขึ้นนะ
ไซบีเรียนนะคะมาอาบน้ำตัดขนสั้น เพราะว่าน้องมีปัญหาเกี่ยวกับขนพันกันขนร่วงนะคะ ด้วยความที่น้องน่าจะกำลังผัดขนนะคะเจ้าของก็เลยอยากให้ตัดขนสั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ของน้องแล้วค่ะน้องมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังนะคะ น่าจะเกิดจากการอับชื้นนะคะอับชื้นแล้วก็อาจจะเป็นจุด hotspot ด้วยนะคะทำให้มีแผลตามตัวหลายจุดนะ เดี๋ยวคงได้ตัดตอนแรกว่าจะเอาเซนหนึ่งเดี๋ยวน่าจะต้องเอาสั้นกว่านี้นะคะว่าจะได้รักษาผิวหนังได้นะ
ไข่ตุ๋นนะครับน้องไซบีเรียนเอามาโกนขนสั้นนะครับ เพราะน้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับ น่าจะเริ่มเป็นเชื้อราแล้วล่ะอาจจะเกิดจากความอับชื้นนะ เพราะว่า น้องน่าจะชอบเล่นน้ำหรือว่าอยู่กับความอับชื้น ถ้าขนยาวมันจะเก็บกักความอับชื้นไว้นานนะครับทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลุกลามเป็นโรคผิวหนังได้นะ แบบนี้พี่ช่างจะโกนขนสั้นให้แล้วก็ใส่ยาใส่แผลให้แล้วนะครับ น้องจะได้หายไวขึ้นนะเจ้าของอยากได้แบบใส่รองเท้าบูทนะครับ อันนี้จะเป็นการตัดขนสั้นทั้งตัว เหลือรองเท้าบูทไว้ให้ แล้วก็เหลือหางแบบหางสิงโต เหลือปลายหางนะครับ เพราะว่าน้องมีเนี่ย แผลที่หางเป็นแผลผิวหนังที่หางด้วยนะครับ ก็เลยโกนขนสั้นให้เหลือแค่ปลายหางแบบนี้นะครับ แบบหางสิงโต อาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 640 4443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 086 640 4443 ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ